สวัสดีครับ อัปเดตราคาทองคำวันนี้ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน หกห้า บทสรุปวิเคราะห์ทองคำรอบบ่าย ทองโลก Gold Spot ปรับลดลงที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า ดอลลาร์ กองทุนทองคำ SPDR ที่ขายทองคำออกต่อมาอัปเดตและรับชมครับ สวัสดีครับ พบกับผม TEWAN Channel นะครับ อัปเดตข่าวสารทองคำรอบบ่าย ปัจจัยทองคำ ทิศทางทองคำ บทสรุปวิเคราะห์ทองคำนะครับ สำหรับวันนี้ราคาทองคำในประเทศไทยปรับราคาทั้งหมด สอง รอบ ตอนนี้ลดลง หนึ่งร้อย บาท ซึ่งราคาทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อที่ สามหมื่นสองร้อย บาท ขายออกที่ สามหมื่นสามร้อย บาท ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อที่ สองหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบสอง บาท ขายออกที่ สามหมื่นแปดร้อย บาท Gold Spot เคลื่อนไหวลงมาต่ำที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อยสิบหก ดอลลาร์ต่อออนซ์ ดัชนีเงินดอลลาร์ หนึ่งศูนย์สี่จุดสี่แปด จุด ค่าเงินบาท สามสิบห้าบาทสิบหก สตางค์ต่อดอลลาร์ เงินยูโรเคลื่อนไหวที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์ ยูโรต่อดอลลาร์ กองทุนทองคำ SPDR เทขายทองคำออกลบไป สองจุดศูนย์สาม ตัน ปัจจุบันถือครองทองคำที่ หนึ่งพันห้าสิบสี่จุดสามเจ็ด ตัน อัปเดตน้ำมัน ดับเบิลยู ที ไอ อยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดหกเจ็ด ดอลลาร์ต่อบาร์เรล น้ำมันเบรนท์อยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยสิบสามจุดหกสี่ ดอลลาร์ต่อบาร์เรล หลังจากเมื่อวานนี้ราคาทองคำปรับลดลงเล็กน้อย สองจุดเก้าศูนย์ ดอลลาร์ต่อออนซ์ ได้รับแรงกดดันจากการแข็งค่าดอลลาร์สหรัฐ และดัชนีดอลลาร์แข็งค่าขึ้น ศูนย์จุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ จากแนวโน้มที่ธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะยังคงเดินหน้าขึ้นดอกเบี้ย ขณะที่สกุลเงินยูโรอ่อนค่าลง หลังจากนางคริสตินลากาดประธานธนาคารกลางยุโรป อี ซี บี ไม่ได้ให้ข้อมูลเชิงลึกใหม่ๆ เกี่ยวกับนโยบายการเงินของ อี ซี บี สถานการณ์ดังกล่าวกดดันให้ราคาทองคำร่วงทดสอบระดับต่ำสุดที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบแปด ดอลลาร์ต่อออนซ์ ส่วนในวันนี้ราคาทองคำเคลื่อนไหวในทิศทางไซด์เวย์อยู่ในกรอบที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง ดอลลาร์ต่อออนซ์ ปัจจัยหนุนราคาทองคำจากรัฐบาลของประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐขึ้นบัญชีดำการค้าบริษัท ห้า แห่งในจีนเมื่อวันอังคาร โดยกล่าวหาว่าบริษัทเหล่านั้นสนับสนุนฐานอุตสาหกรรม ทางทหาร และการป้องกันประเทศของรัสเซีย ประกอบกับตลาดหุ้นภูมิภาคเอเชียร่วงลงในเช้าวันนี้ ตามทิศทางดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กที่ปิดร่วงลงเกือบ ห้าร้อย จุดในวันอังคาร เนื่องจากนักลงทุนขายหุ้นเป็นวงกว้าง หลังจากมีการรายงานดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคสหรัฐทรุดตัวลงอย่างหนัก ด้านรัฐบาลญี่ปุ่น เปิดเผยในวันนี้ว่ายอดค้าปลีกของญี่ปุ่นปรับตัวขึ้นเป็นเดือนที่สาม ติดต่อกันในเดือนพฤษภาคม ซึ่งตอกย้ำมุมมองว่าการบริโภคที่แข็งแกร่งจะนำไปสู่การฟื้นตัวทางเศรษฐกิจในไตรมาสนี้ สำหรับคืนนี้แนะนำให้นักลงทุนติดตามตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐ มีการเปิดเผยประมาณการครั้งสุดท้าย จี ดี พี ไตรมาส หนึ่งทับสองพันยี่สิบสอง และถ้อยแถลงของประธานเฟด นอกจากนี้ประธาน อี ซี บี และประธาน บี โอ อี มีกำหนดจะเข้าร่วมอภิปรายในหัวข้อ Policy Panel ในงานสัมมนา อี ซี บี Forum ที่จัดขึ้นในเมืองจินตราของโปรตุเกส ปัจจัยบวกลบต่อทองคำ สหรัฐขึ้นบัญชีดำ ห้า บริษัทในจีน โทษฐานให้การสนับสนุนกองทัพรัสเซีย ภาวะตลาดน้ำมัน ดับเบิลยู ที ไอ ปิดพุ่งบวก สองจุดหนึ่งเก้า ดอลลาร์ คาดรับการอุปทานน้ำมันโลกตึงตัว ภาวะตลาดหุ้นโตเกียวนิเกอิ ปิดเช้าร่วง สองร้อยแปดสิบเก้าจุดสี่แปด จุด ตามดาวโจนส์ นักลงทุน ขายทำกำไร ภาวะตลาดหุ้นฮ่องกง ห้างเส็งปิดลบ สองร้อยเก้าสิบสามจุดสามหก จุด ตามทิศทางดาวโจนส์ ความเชื่อมั่นผู้บริโภคเกาหลีใต้ ร่วงหนักในเดือนมิถุนายน หวั่นเงินเฟ้อสูงสุดในรอบ สิบ ปี ยอดค้าปลีกญี่ปุ่น เดือนพฤษภาคม เพิ่มเกินคาด ชี้การบริโภคฟื้นตัวแกร่ง แนวโน้มทิศทางทองคำ คาดเคลื่อนไหวในกรอบที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์ โดยราคาทองคำมีแนวรับที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ ดอลลาร์ และแนวรับถัดไปที่ หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์ ขณะที่มีแนวต้านที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์ และแนวต้านถัดไปที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า ดอลลาร์ครับท่านผู้ชม การลงทุนมีความเสี่ยง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังข้อมูลข่าวสารเพื่อเป็นปัจจัยด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังและเป็นกำลังใจให้ตลอดมา สวัสดีครับ
กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ